ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของข่าวดังในอดีตกันดีกว่าว่าคุณผู้ชมเคยสังเกตหรือเปล่าหรือเคยทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วสะพานลอยแห่งแรกของไทยเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนและมีชื่อว่าอะไรแน่นอนว่าหลายคนคงไม่ทราบแน่นอนไปติดตามกันได้นะครับในข่าวดังในอดีตครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สะพานนี้เป็นสะพานลอยคอนกรีตเสริมเหล็กที่รถยนต์ข้ามได้แห่งแรกและเป็นสะพานข้ามทางรถไฟแห่งแรกของประเทศไทยควบคุมการก่อสร้างโดยกรมพระยากำแพงเพชรอัครโยธินสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2471 ในสมัยรัชกาลที่ 6 อยู่บริเวณหัวถนนพระรามที่ 1 เดิมเป็นสะพานไม้ชื่อสะพานยศเสเป็นสะพานไม้ลาวลูกกงเหล็กต่อหม้อก่ออิฐคานเหล็กลาวเชิงสะพานก่ออิฐสร้างโดยพระยายศเสเมื่อสะพานยศเสชำรุดจึงโปรดเกล้าให้รื้อทิ้งและสร้างสะพานข้ามทางรถไฟในปีพุทธศักราช 2470 สะพานที่สร้างใหม่นี้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กมีบาทวิถีสองข้างข้ามทางรถไฟสถานีกรุงเทพลาดไปทางด้านตะวันออกของทางรถไฟตามถนนพระราม 1ไปบรรจบกับพื้นราบถนนเดิมเชิงสะพานทางด้านตะวันออกมีทางลาดเลี้ยวลงไปตามถนนร่องเมืองด้านทิศตะวันออกลาดลงไปบรรจบสะพานช่วงที่ข้ามคลองผดุงกรุงเกษมเมื่อแล้วเสร็จทรงพระราชทานนามว่าสะพานกษัตริย์ศึก